เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ อยู่กับผม pariwat เอง วันนี้เราอยู่ใน map Blade Ball เช่นเคยนะครับ ก็วันนี้นะครับ ประมาณเที่ยงคืนนะครับ ก็ map Blade Ball เนี่ยได้ทำการอัปเดตมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ skill นะครับ ก็จะมีแค่ skill เดียวนะ จะเป็นของเจ้า Reaper นั่นเองนะ ก็เจ้า Reaper เนี่ยจะราคาประมาณ สามพัน coin นะครับ เดี๋ยวผมขึ้นให้ดูตอนซื้อนะครับ สามพัน หนึ่งพันห้าร้อย เหลือเจ็ดร้อยหมดตูดเลยโอ้ อ่าประมาณนี้นะ แล้วก็ passive ของเจ้านี่นะครับ ก็คือตัวเราจะเร็วขึ้นและลูกบอลจะเร็วขึ้นทุกครั้งนะครับ ที่เราฆ่าผู้เล่นได้นะครับผม แล้วก็มันจะ stack ได้สูงสุดแค่ห้านะครับ ก็คือสมมติว่าเราตีขั้นแรกเนี่ยเราก็วิ่งแบบเริ่มวิ่งเร็วแล้วใช่ไหมพอเราตีขั้นที่สองเนี่ยก็เริ่มเร็วขึ้นอีกเร็วขึ้นอีก แล้วก็ครั้งที่สามเนี่ยก็โคตรเร็วขึ้นเรื่อยๆนะ ก็คือโกงมากครับ เป็น passive นะ ไม่ใช่ skill นะครับผมแบบเหมือน skill คนอื่นนะ เนี่ย อันนี้ไม่จำเป็นต้องกดเลยนะ อันนี้เราแค่ฆ่าคนได้เราก็จะได้อ่าพวก passive boost ความเร็วมาแล้วนะฮะ แล้วก็ตีบอลเร็วขึ้นด้วยนะ แบบว่าค่อนข้างโกงนะฮะ แล้วก็มีดาบใหม่ด้วยนะครับที่เพิ่มเข้ามา มาเรามาดูกันดีกว่าสำหรับดาบแรกนะครับ ก็จะเป็นเจ้าดาบ Bounty Blade อันนี้เลยนะครับ เป็นระดับ common นะ ก็ทุกคนสามารถสุ่มได้นะครับ ต่อไปก็จะเป็นระดับ rare หรือเปล่า rare หรือ uncommon ไม่รู้สีฟ้านะครับ ก็คือดาบเจ้าตัวนี้เลย Party Popper นะครับผม แล้วก็ชิ้นสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นระดับ Legend นะครับ ก็จะเป็นดาบนี้เลย Festival Eclipse Blade นะครับนะ The Sword the Mary the Joy of เอ่ออ่านไม่ออกช่างมันเถอะนะ อ่ะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ระบบ rank ที่เพิ่มเข้ามาด้วยนะครับผมอ่าถ้าใครอยากให้ผมเล่น rank เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยละกัน เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะฮะสำหรับ rank นี้นะครับ ใครที่กำลังตามหาร้านเติม Robux ผมมีร้านจะมาแนะนำ Lawabux ร้านรับเติม Robux แบบ ไอ ดี Pass ไอ ดี ต้องอายุเกิน สิบสี่ วันด้วยนะ ไม่งั้นเดี๋ยวเติมไม่ได้นะครับ ทางร้านเนี่ยยังรับกด game pass rate เจ็ดด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits King Legacy อีกหลาย map จะนับไม่ถ้วนเลย แล้วก็ยังรับฟาร์ม map Blox Fruits ด้วยนะครับสำหรับใครที่สนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ เอาเอาดึงมาใช่ไหม
เอา barrier มาแล้ว เห็น Mugen เอา barrier มาเลย
<laughs> ก็เล่นห่างๆ ไม่ต้องไปวัดตรงๆนะ เออถ้าสู้กับมูกินอ่ะ ก็กดโล่ไว้แหละแต่ว่าเล่นห่างๆกับมันไว้อะรอรอหมดแล้วค่อยใส่เลย
โอเค
เอ้ยค้างแล้วมันหนึ่ง stack อืม ใครเล่นมูเกนวะ หาแป๊บหนึ่ง
คนแต่งตัวดำๆอะ
อื
ผมดำ
ม เฮ้ย
ๆอืม
เอ๊ะมีคนใช้เหมือนกันปะนั่นไงปลาเขียวปลาเขียวส้มมันใช้
ใช่ อ๋อ
ส่งมานี่ส่งมานี่
อ้าว
เฮ้ย ใจเย็นนะ โอ้ มาแมน ไม่ ไม่จริงเจ้านั่นสอง stack แล้วมันเร็วขึ้น กดโล่เลยส่งมานี่ ขอบคุณ
เฮ้ย
โอ้ย
เอ้าไฟเลย
โอ้ย
เอ้า
เอ้า
ถึงวันนี้เฉย
โอ้ยสอง stack แล้วออร่าสีม่วงแล้วตอนนี้ ขอสามได้ไหม เฮ้ยสามแล้วโอ้ย มา ใครคือคนที่แข็งแกร่งที่สุด เอ๊ะมีคนฟีด โอ้ยตายโอ้ยริปเปอร์เหลือคนเดียวแล้วตอนนี้คือผมเอง
อุ้ย
เราวิ่งโคตรเร็ว โอ้ย stack ที่ห้าแล้วโอ้ยโอ้ยอืมหวัดดีดูบอลเลย
อุ้ย
โอ้ยโอ้ยหัวใจวาย
เนี่ยหน้าล็อบบี้ยังอยู่อยู่เลย
แสดงว่ามันใช้ได้อีกอะดี
ลองดู
เออใช้ได้อีก วิ่งใส่เลย
เฮ้ย น่าจะเป็นเวลามั้ง
ใช่เหรอ หรือมันบั๊กกันนะ
ใช่ ไม่บัก
<laughs>
อาจจะมีเวลา
เอ้ยอะไรอะไรจะมาเกียน บักนี่มันจะเกียนนี่ยืนดูเลย <laughs> โอ้ยค่อนข้างเก๋าเลยอะ หวด
อุ้ย
เก้กูตาย
บอลเร็วมากอ่า
โอ้ยต้องกำจัดก่อนแล้วไหมมูเกเนี่ย
ที่ไหนวะ
ไม่รู้อ่ะ
ออกไปแล้วเหรอ
เก็บเม
เห็นเลย
เก็บเม ว้าย you power is mine ตอนนี้ skill หน้ามัน
เอาไป
bug อ่ะเพราะว่ามันมันไม่เห็นอะไรเลยนอกจากตอนตีอ่ะ ฉันมีพลังสายฟ้าสีแดงค่อนข้างจะน่ากลัวเลย หวด โอ้ย
อุ้ยได้เลย
stack สองแล้ววิ่งเร็วมากวิ่งมาหาบอลเลยเผื่อได้ตีหน่อย ส่งมานี่นะ
เอ้า
โอ้ยเจอบอลไหลโอ้ยโอ้ยโอ้ย
<laughs>
โอ้ย You power is mine <laughs> แดดทำไม เฮ้ยระวังนะมันเล่นหลังหวดเลย อืม stack สามแล้วตอนนี้ค่อนข้างเร็วมาก
อ้าว
โค้งเลย สี่แล้วโอ้ยวิ่งเร็วมากโอ้ยห้าแล้วมา
อุ้ย เอ้า
อืม อืม เอาโลวิ่งไล่ฉันหน่อยมันเร็วร้อยปี <laughs> ไม่ตี
เดี๋ยวก็รู้
<laughs> เดินหาเลย โอ้ยลิปเปอร์ว้าวกูแพ้ได้ไงเนี่ย
<laughs> มามีเอาดึงมาละอยู่ไหน
อยู่นี่ อยู่ตรงนี้
เอา
โอ้ยกดเมื่อกี้ตายอะแล้วมันตีมาเนี่ยเมื่อกี้เนี่ย
อืม
ฉัน ขอ พลังเอาหนึ่ง stack มาแล้วโหแค่
อุ้ยได้แล้ว
stack เดียววิ่งเร็วขนาดนี้
อืม เอาไป
นี่ คือถ้ามันฆ่าใครไม่ได้ก็คือมันเป็น skill ที่ไร้ประโยชน์มากคนดู ผมบอกแค่นี้แหละ อืมตายไป ดีจังที่ไม่มีใครใช้เลยนอกจากผมคนเดียวรู้สึกดี มีคนใช้ด้วยกันก็คงจะเห็น runner วิ่งตีบอลน่ะ
ไปเฮ้ยเอ้า
เฮ้ย
บอลโค้งไม่เป็นไรอ่ะมา
บอลโค้ง ตี ตี
เอ้าคนน้อยแล้วอ่ะ
เฮ้ยทำไมเขาได้เอาอ่ะเฮ้ย
คนในเซิร์ฟน้อยแล้วอะไรกัน
เออไม่จริงเพิ่งเห็น แต่ เฮ้ยปัดปะเนี่ย <laughs> ทำไม กระโดดแล้วตัวหายว่ะ โอ้ยโอ้โหเป็นไง อ้าว
ว้า อืม ตัวแตก
เจอความเร็ว ให้ลุมเลยให้ลุมเลยนี่ มามาหมุนแล้วหมุนแล้ววิ่งหนีบอลโชว์อืมมามา มามา
อุ้ย นิดเดียวเอง เมื่อกี้ว่าจะดึงมาฆ่าตัวเองข้างไหน
โอ้ย ฆ่าตัวเองเพื่อสเกล
ใช่
โอ้ยเดินช้ามากฉันต้องการพลังโอ้ยมาแล้ว
เอา
โอ้มาเลย เฮ้ย ขอบอลหน่อย เฮ้ยโอ้โหศึกสายฟ้าเตียน นี่
เอาไป
โอ้ย
อุ้ย
นู่นยืนดูบอลเลยไปไหนเดินตามบอล <laughs> เฮ้ยหวัดดีโอ้ย เฮ้ย
<chuckles>
ไหนนี่
วิ่งหนีทันเฉย
หนีบอลเลยแกทำอะไรฉัน <laughs> ยินนี่จะเกรียน ดึงบอล
โอเคได้แล้ว
สแต็กมันเร็วกว่าบอลอีกเมื่อกี้นี่ ฉันขอวิญญาณมองหน้าด้วยมองหน้าเดี๋ยวตายนะระวังนะ เต้นใส่ด้วย
มันไม่ปิด ยู ไอ เหรอ
ส่งมานี่ด้านนะเขารอไหลอยู่เฮ้ย
อื
ไอ้ข้างเก็บหนึ่งสแต็กแล้ว
ม <chuckles>
โอ้ยเอาบ้างเอาบ้างออร่าสีดำแล้วตอนนี้
อืม
ค่อนข้างโกงเลยเนี่ย
มาดูว่า เออ มาดูว่าใครจะได้ stack ที่สองกัน
มาดูเลยโอล่าเลยครับอย่างนี้ทำผลงานกัน เอามา ขอบอลหน่อย
อุ้ย
เฮ้ยมันก็มี
แต่ทำไมเขาเร็วกว่าเขาอัพตัน
ทำไมเขาเร็วกว่า เฮ้ยก็อัพตันเหมือนกันทำไมมันเร็วกว่าวะ
เอ๊ะทำไมเขาเร็วกว่าวะ
เฮ้ยทำไมเขาเร็วกว่า
อันนี้ของฉันไม่ได้อัพ
ก็เลย
เออ หรือตายที่แล้วเขาได้หนึ่ง stack ค้างไว้
โอ้
ใช่ปะไม่รู้
โอ้ย
อุ้ย
สองสแต็กแล้ว
แต่วิ่งช้าอยู่ดี <chuckles>
<laughs>
ไม่ได้อัพ
ระวังนะ
อืม อุ้ย
โอ้ยยังไม่ได้สัก stack เลย โอ้ได้แล้วสอง stack
แต่วิ่งเออ
มาปีศาจสู้กันแล้ว <laughs>
วิ่งช้าสุดก็เดินวิ่งเร็ว <chuckles>
เฮ้ยมีคนล่องหนมีคนล่องหน ระวังนะเพชร
ได้อยู่ได้อยู่
โอ้ยสามแล้วค้างแล้ว
อุ้ย
ออร่าสีดำ
วิ่งช้ามากไม่ได้อัพ <chuckles>
<laughs>
อืม
มาปีศาจสู้กันอืมมาดิมาดิ เฮ้ย โอ้ยมาว้าย
อุ้ย
โอ้ยออร่าดำเหมือนกันแต่วิ่งช้ากว่า
ไม่ตาย <chuckles> เออกดก่อน วิ่งเร็วอะไรและสาระเดี๋ยวเจอ เดี๋ยวเจอนี่ skill สุดโกงนี่ไง skill สุดโกงอ่ะ
โอ้ย skill หินผาอ้าวเรียบร้อยทำไมไปทำร้ายคน wheelchair อย่างนั้นล่ะ นั่ง wheelchair เฮ้ยฉันได้แล้วตอนนี้วิ่งเร็วมาก
เอาเหรอ
วิ่งหาบอลเลย
<chuckles>
ไม่ตีสักทีวะ
อุ้ยอุ้ย
เอ้า พุ่งไปตรงกลางแล้วก็ตีบอลนั้นแล้วก็ตาย เฮ้ย เสาเขียว
โอ้บอลสูงบอลมาสูง
สูงมากกะไม่ถูกระวังตายนะ
ต้องก้มต่ำดูเมื่อกี้
เอ้ย สวัสดี อันนี้อันนี้เรื่องอะไรอ่ะตัวมันสว่างสว่างวะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแม่งแดงข้างหลังเกือบละเกือบละ
อุ้ย อืม
เฮ้ยสองตาแตกแล้ว อ๋อบอลเลี้ยว เดินหาบอลเลยไล่เลยเดินตามบอลเดินตามบอล บอล
อ่ะ
สะบัดเกือบไม่ทัน เดินตามบอลเดินตามบอล เร็วมากโกงมากโกงมาก อืม ทำอะไรกันวะ ไอ้นี่มันจะปัดใช่ไหม
อ๋อหนึ่งหนึ่ง เขาใช้อะไรคนนั้น
ไม่ไม่รู้อ่ะไม่เห็นเลย นี่ <laughs> โดนเกลียน <laughs> เราแค่เล่นระยะแค่นี้แล้วก็ชนะละ
ใช่
<coughs> ยิงโกงๆอยู่ใช่ไหมลิก ลิกหรือมอตตี้วะ
ลิกอะไรบอดี้
มอตตี้